สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ผมตื่นประมาณสักตี 5เศษๆ แล้วก็เดินทางมาที่ตลาดน้ำแห่งหนึ่งในเมืองคันทือนะครับ ชื่อ คัดหลัง คัดหลังเนี่ยเป็นตลาดน้ำซึ่งแปลกนะครับ ว่าเป็นตลาดน้ำซึ่งอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงมี แม่น้ำเล็กๆที่แตกสายออกมา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นมังกร9ตัวก็คือแบ่งออกเป็น9สาย นะครับในตอนใต้ของเวียดนามนั่นเองที่นี่เมืองคันทือเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณสัก 1,400,000 คน อาชีพหลักของชาวเมืองที่นี่ก็คือเรื่องของการเป็นประมงครับ แล้วก็เกษตรในละแวกนี้ในบริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็นลุ่มแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำโขงมีความอุดมสมบูรณ์มากเหลือเกิน สองฝากฝั่งของที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ยังเป็นทุ่งนาไร่นาเต็มไปหมดเลยทีเดียวและไอ้ที่ไร่นานั่นเองนะครับก็เลยมีการปลูก พืชผักผลไม้เต็มไปหมดเลยทีเดียวแล้วเมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับก็อาศัยตลาด ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับว่าเป็นตลาดที่ทุกคนก็นำเรือนะครับบรรทุกสินค้าที่ตัวเองปลูกอันนั้นเนี่ยก็เอามา อยู่ในเรือนี้ที่ขายแล้วที่จะเห็นได้นะครับว่าแต่ละเรือเนี่ยขายอะไรก็ทุกท่านลองดูนะครับอย่างกับเรือลำนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไม้นะครับตั้งขึ้นมาแล้วก็ผูกสินค้าตรงนั้น ให้ คนเห็นนะครับว่า เรืออันนี้บรรทุกสินค้าอะไรมาแล้วทุกคนก็สามารถที่จะ ไปซื้อขาย นะครับว่าตัวเองอยากจะซื้อขายสินค้าอะไรบนเรือนั้น จะเห็นนะครับว่า หลักการแบบนี้สนุกมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า เป็นหลักการที่ดีมากเลยนะครับว่าเนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นลุ่มแม่น้ำโขงทุกอย่างใช้เรือหมดเลย เรือนั้นเป็นพาหนะที่จะนำไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายทุกชนิดที่นี่ต้องอาศัยเรือครับ แล้วมีความเป็นตัวของตัวเองก็คือว่าคำว่าตลาดน้ำนั้นไม่ใช่เอาไปวางบนบก ตลาดน้ำที่แท้จริงเนี่ยนะครับก็คือเอาสินค้าไว้บนเรือ แล้วเรือแต่ละเรือเรือแต่ละลำก็มาซื้อขายกันครับ แล้วอยากจะซื้ออะไรก็ดูบนเรือว่าเขาแขวนอะไร นั่นก็คือสิ่งที่ที่นี่เขาเรียกว่าคัดหลัง เป็นตลาดน้ำซึ่งผมคิดว่าเป็นตลาดน้ำที่น่าสนใจ น่าจะสะท้อนตัวอย่าง น่าจะสะท้อนระบบนั้นนี้เข้าไปในตลาดน้ำในเมืองไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมนะครับ วันนี้เราอยู่ตอนใต้ของเวียดนาม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ